อ้าวพ่อมาแล้วเวะ
ออกมาแล้วลูก
เราทำงานในเป้านี้
ทำงานเหนื่อยมากลูก
อะไรอะพ่อนี่
นี่เฮ็ดพอเติมมาจากนั้นประตูเข้มมันสวยดี
เออแล้วน่ากินดีนะแน่
มันโลก
อะไรนี่พ่อ
อันนี้โลกาโดโลพอเก็บมาจากในต้น
เราไม่เคยกินเลยอะ
มันน่าจะรสชาติหวานๆโลกเอามาให้กิน
พ่อแล้วนี่ทำกับข้าวไว้เยอะมากเลย
ซึ่งโลทำได้ไปบ้างเหรอ
ทำแกงห้อยทำแกงจืดทำหลายอย่างเลยพ่อนี่เอาพริกเราเซอร์มาทุก
ซึ่งโลเหลือโลเสิร์ฟพริกมาจากไหนอันนี้
ๆเราเซอร์มาจากตลาดเลยเราลาดนัดวันฮัทพ่อ
อ๋อ
พ่อไปเรากินข้าวป่ะเราเหนื่อยยังนี่
พอยังไม่เนื้อเลยโลเดี๋ยวพอนั่งคอยกันก็ได้
เออค่ะนั้นเดี๋ยวนี้ไปทำกับข้าวก่อนเลยนะยังทำไม่ค่อยเสร็จที
ได้ ได้โลได้
เออพ่อไปแล้วนะไปทำกับข้าวก่อน
ได้โล
โอเคพ่อ พ่อหนูทำกับข้าวเสร็จแล้วกินข้าวกันไป
ไปโลพอก็ยับเหนื่อยอะไรกันนี่พอหิวข้าวแล้วนี่ไป
ไปพ่อ ไป ไปพ่อกับข้าวเยอะ พ่อ นี่หนูทำแกงเฮ้ยนี่พอลองชิมดูตาไว้ร่อยเปล่า
ได้ อยู่ไหนกินเพื่อนนะ
เมื่อพ่อลองชิมดู
ได้ครับ
ร่อยปะพ่อ
อืมอร่อยโล
ร่อยแล้วทำไมพ่อทำหน้าพันนาเนาะ
คือพอมีได้จะบอกโหล
เรื่องอะไรล่ะพ่อ
คือพอกำลังมีแฟนใหม่โล
จริงเหรอ
จริง
คันถ้าพอมีความสุขหน่อยก็โอเคพ่อ คันนั้น
หน่วย
หน่อย ไปทำการบ้านก่อนนะ
ดูอุบัติเหตุนี้นะครับเพราะว่าเป็นรถกระบะสองคันชนกันปรากฏว่าไฟลุกพรึบทันทีนะครับเกิดเหตุย่างสดจนเสียชีวิตคาซากรถเนี่ยนะฮะนี่ตอนเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามที่จะไประงับเหตุนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยไปฉีดน้ำในการดับเพลิง
ค่ะ อืม
สิ่งสำคัญที่สุดพยายามช่วยคนที่ติดอยู่ภายในรถออกมากู้ชีพให้ได้แต่ปรากฏว่าไม่ทันการครับเพราะว่าเขาเสียชีวิตภายในรถนะฮะ
ค่ะ
นะคะแล้วพ่อแพงจะโอเคกับหนูเหรอ
ป้าแพงต้องโอเคกับหนูอยู่แล้วลูกไปไปไปเราเข้าบ้านกันดีกว่า
พ่อผู้หญิงคนนี้ใครแล้ว
คนนี้แบมโลแม่แบมเสียพอต้องพาแบมมาอยู่ด้วย
พ่อเรามีหนุ่ยคนเดียวเป็นลูกไม่ได้เออ
ก็ให้แบมมาอยู่เป็นเพื่อนโหล
พ่อหนูไม่ต้องการ
ฮัลโหล
ฮัลโหลเกลว่างไหม
เออว่างว่างว่ามา
เรามีเรื่องจะปรึกษาหน่อยนะ
เรื่องอะไรหรอ
ก็พ่อของเรานะสิเอาลูกคนใหม่เข้าบ้าน
ฮะเดี๋ยวก่อนลูกคนใหม่นี่คือหมายความว่ายังไง
ก็ลูกของแฟนใหม่ไง
จริงปะแล้วคือตอนนี้เขาก็อยู่ในบ้านเดียวกับเธอเหรอ
ใช่เราเนี่ยเครียดมากรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนเกิน
โหเอาดีดีนี่นะถ้าเป็นเราเราไม่ยอมหรอก
แล้วเราต้องทำยังไงอะ
เอางี้ไหมเริ่มแรกก็ทำให้ชีอึดอัดแล้วก็ออกไปจากบ้านสิ
โอเคขอบคุณมากนะเกล
โอเค
แบมเดินระวังระวังนะโหล
ค่ะน้าหนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
โอเคค่ะ
พ่อแล้วไม่พอสนใจแต่แบมหมอแล้วลูกก็แล้วลูกก็มีหัวใจแล้วข้าวที่ลูกเคยทำแกงที่ลูกเคยทำแล้วไม่พอให้มันกินหมดเลยเหรอแล้วสมบัติพอที่ให้มันหมดเลยเหรอลูกก็น้อยใจนะพ่อ ครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูมีเรื่องจะมาปรึกษาค่ะ
ทำไมมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
หนูรู้สึกไม่โอเคกับแบมเลยค่ะ
ทำไมเธอมีปัญหาอะไรกับแบมเหรอ
แบมเขาเข้ามาเป็นลูกคนใหม่ของพ่อค่ะอะไรที่เคยเป็นของหนูหนูก็ได้น้อยลงค่ะหนูควรทำยังไงดีคะ
แล้วเธออยากให้เรื่องนี้มันออกมาเป็นยังไงล่ะ
หนูขอย้ายออกจากห้องนี้ได้ไหมคะหรือว่าให้แบมออกไปก็ได้ค่ะ
อืมความจริงทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะเธอก็มีสิทธิ์ที่จะย้ายออกจากห้องแต่ครูอยากให้เธอรู้นะว่าทุกอย่างที่เธอเลือกมันก็ส่งผลต่อคนอื่นเสมอ
แต่เขาเข้ามาเป็นส่วนเกินของบ้านหนูนะคะ
แต่แบมเขาก็มีเหตุจำเป็นไม่ใช่เหรอที่เขาต้องมาอยู่บ้านเดียวกับเธอเขาเองก็คงไม่อยากเข้ามาเป็นส่วนเกินในครอบครัวของเธอหรอก
ขอบคุณค่ะ
พระแพงว่างไหมเรามีเรื่องอยากจะคุยกับเธอน่ะ
เราก็มีเรื่องอยากจะคุยกับเธอเหมือนกัน
จริงเหรอเธอพูดก่อนเลยถ้างั้น
เราขอโทษนะที่ตอนนั้นเรานิสัยไม่ดีเราเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่เราขอโทษจริงๆนะทั้งที่เธอมีเรื่องไม่สบายใจตั้งเยอะแยะ
ไม่เป็นไรเราก็ขอโทษเธอเหมือนกันนะที่เราทำให้เธอกับพ่อทะเลาะกันบ่อยๆเรารู้สึกผิดมากเลยนี่เรามีเรื่องอยากจะบอกเธอวันนั้นน่ะที่เราไปคุยกับคุณน้าน่ะคุณน้าไอเป็นเลือดด้วยนะ
ทำไมเราไม่รู้
นะคุณน้าคงไม่ได้บอกเธอน่ะถ้าเราไม่เผยเห็นเราก็คงไม่รู้เหมือนกัน เราว่านะเราควรพาคุณน้าไปหาหมอแล้วเรามาช่วยดูแลคุณน้ากันดีกว่าไหม
เราก็ว่าดีเหมือนกัน
ได้โปรดจับมือฉัน ทุกสิ่งอยู่ในนั้น เป็นดังคำที่ฉันสัญญาให้เธอคนดี วันเวลาทุกวินาทีจะหยุดที่เธอคนนี้ ทั้งชีวิตจะมี